ผ่อนค่างวดแค่เพียงเดือนละ 5,898 บาท และยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ SUZUKI CIAZ ของเราค่ะลูกค้าขาบอกเลยว่าคันนี้นะเป็นรถอีโคคาร์ที่หล่อมากๆเลยนะคะ ราคา 349,000 บาทค่ะลูกค้าขาวันนี้รับส่วนลดเงินดาวน์ไปด้วย 30,000 บาทค่ะเหลือขายแค่เพียง 319,000 บาทเท่านั้น ผ่อนค่างวดแค่เพียงเดือนละ 5,898 บาท และยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะคะ ยังไม่หมดค่ะลูกค้าขามาพร้อมกับโปรโมชั่นซันน์พร้อมช่วยคนไทยมีรถขับห่างไกลโควิดขับฟรีไปเลย 90 วันซันช่วยจ่ายค่างวดอีก 1 งวด และยังมาพร้อมกับนี่เลยโปรโมชั่นล้อแม็กใหม่ยางใหม่ของเรานะคะด้านหน้าโครเมียมมาแล้วนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้าขาด้านหลังของเขามีเซ็นเซอร์ 2 จุดด้วยกันนะคะ และภายในของเขานะคะ มาพร้อมกับเบาะผ้าสีดำแบบนี้นะพี่นะ คอนโซลด้านหน้าบอกเลยว่าสวยมากๆเลย มาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้าช่องแอร์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ตัดขอบโครเมียมมาด้วยนะคะ เครื่องเล่นสามารถเล่น FM AM แผ่น CD DVD ได้นะคะ เชื่อมต่อ USB หรือว่า AUX ก็ได้นะคะ ลูกค้าขา Air Analog นะคะ สามารถปรับได้ถึง 4 ระดับความเย็นนะคะ มีที่เสียบหัวแปหัวจ่ายไฟให้ด้วยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย3ก้านค่ะ บอกเลยว่าสวยมากๆนะ กระจกเป็นแบบปรับและก็พับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจรถอีโคคาร์ที่ พื้นที่การใช้งานกว้างๆใหญ่ๆแบบนี้นะคะ รีบตัดสินใจเลยค่ะ SUZUKI CIAZ นะคะ รอลูกค้าอยู่นะคะ ลูกค้าขาอย่าลืมค่ะ ซันออโต้เซ็นเตอร์คัดรถสวยประกันซ่อมพร้อมขับ ต้องที่ซันออโต้เซ็นเตอร์นะคะ